เหตุเกิดจากวันนี้สอบ final วิชาสุดท้าย
อาจารย์โจคนนี้ก็บอกว่าจบคลาสอะจะแจกทีวี2เครื่อง
เครื่องแรกสำหรับคนที่ดวงดี
ส่วนอีกเครื่องสำหรับคนที่ได้คะแนนเยอะสุด ไอเราและเพื่อนๆก็ตั้งใจมาก present เสร็จก็สุ่มผู้โชคดีคนที่1ไปเลยค่ะ
เอาล่ะและผู้โชคดีคนนั้นไม่ใช่ฉัน
คราวนี้ก็เหลืออีก1เครื่อง
คะแนนดีที่สุดนะครับ
ถอดใจเลย
กินชาบูด้วยเหรอมีอยู่2คน ได้ครับ คนที่สองนะครับ วอครับผม
ก็คือแตงโมได้คะแนนดีเท่ากับเพื่อนอีกคนนึง
ต่อยิงจบ
อาจารย์ก็คือใจอ่อนง่ายมากเพื่อนแค่พูดเล่นว่าให้2เครื่องไปเลย
อาจารย์ก็ใจดีสายเปย์มาจากไหนไม่รู้
นอกเหนือจากนี้แล้วคนที่ไม่ได้ทีวีนะคะ อาจารย์ก็ยังพาไปเลี้ยงชาบูบุฟเฟ่วันนี้เรามากินกันที่ร้านเจริญรสนะคะ ตรงสาย
บุฟเฟ่อย่างเราๆเนี่ยก็ไม่รอช้านะคะ ก็รีบเดินไป
ก็เหมือนอยู่โรงอาหารเลยนะ คือเดินตักไปทางไหนก็มีแต่เพื่อนตัวเอง เดินไปเดินมาแป๊บเดียวเองหันมาอีกทีคือไม่มีที่นั่งกิน
ก็จัดการบรรจงลงอาหารในหม้อ
แล้วเราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ ขอมีความสุขกับตัวเองด้วยสันคอหมูสไลด์
ตบท้ายด้วยของหวานนะคะ ไอติมร้านเขาคือแบบมีให้เลือกเยอะมาก
เจ้าภาพนะคะ อาจารย์วันนี้เท่าไหร่คะ อุ้ยเบาๆอาจารย์บอก ขอบคุณนะคะอาจารย์
ก็เรียกได้ว่าสาขาเรานะปิด1โซนของร้านไปเลยนะคะ เลี้ยงไปเลย50
กินกันเสร็จก็ได้เวลาส่งมอบทีวีสำหรับผู้โชคดีทั้ง3ท่านแล้วนะคะ
ทุกคนคือทีวีมันจอใหญ่กว่าที่คิดมาก
เกรงใจอาจารย์มาก แต่ว่าเอารถมารอรับ
จริงๆวันนี้ก็เป็นคลาสสุดท้ายแล้วล่ะที่จะเจอกับเพื่อนๆนะ แล้วก็จะต้องแยกย้ายกันไปฝึกงานละ เอาเข้ารถไม่ได้จ้าใหญ่เกิน
ปิดท้ายคลาสและปิดท้ายปี4เทอม1แบบสวยงามมาก